Cruel social media remarks. Facebook comments have been pouring in after four people died while hiking.
People who spend more time on Facebook suffer higher rates of depression than people who spend less time on Facebook. It'll destroy relationships, it'll cost time, and it'll cost money, and it'll make your life worse.
อีดำปากเป็ด นั่นหน้าหรือหนังคางคก สวยมากเหรอ
มีคำพูดหนึ่งที่ว่าคนพูดไม่จำคนฟังไม่ลืม ซึ่งเป็นเรื่องจริงไม่ผิดเลย ทั้งเด็กสาวที่ถูกกลั่นแกล้ง เด็กหนุ่มที่เขียนบันทึกก่อนจากลาโลกนี้ไป ศิลปินที่ไม่ได้ทำตามความฝัน พวกเขาสมควรที่จะได้เดินตามความฝันและมีอนาคตที่สวยงามอย่างที่วาดไว้ และไม่สมควรเลยที่ฝันของพวกเขาต้องจบลง เพราะคำพูดแย่ๆที่กลั่นกรองออกมาจากปากเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ไม่มีใครที่สมควรจะโดนกระทำแบบนี้เลย แม้การไซเบอร์บูลลี่จะสามารถสร้างบาดแผลที่ยิ่งใหญ่ให้กับผู้ที่ตกเป็นเป้าหมายได้ แต่ด้วยกำลังใจที่แข็งแกร่งของตนเองและความช่วยเหลือของทุกฝ่ายรอบข้าง ผู้ถูกรังแกจะสามารถเอาชนะปัญหาและกอบกู้ความกล้าหาญและความมั่นใจในการใช้ชีวิตกลับมาได้ใหม่เสมอ การบอกออกไปว่าสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่นั้นคือการระรานทางไซเบอร์ มิได้เป็นเพียงแค่การร้องขอความช่วยเหลือและความพยายามในการหยุดยั้งการคุกคามเท่านั้น หากแต่ยังเป็นการสื่อสารออกไปให้ทุกคนรู้โดยทั่วกันด้วย ว่าไม่มีใครในโลกนี้สมควรถูกคุกคาม และทุกคนล้วนสมควรได้รับการให้เกียรติด้วยกันทั้งสิ้น ไม่ว่าจะบนโลกแห่งความจริงหรือบนโลกไซเบอร์